มาพูดถึงอนาคตดีกว่าครับทั้งคู่วางอนาคตคู่กันไว้ยังไงบ้างครับสำหรับคาเฟ่ เอ๊ะหรือว่าเป็นของนุกคนเดียวอุ้ยโทษทีพูดผิดเปล่าเนี่ย
แค่เราอะ
คือเหมือนกับเขาวางมาแล้วอะว่าเนี่ยวางมาก่อนไลฟ์ว่า
เออ เขาจะกด
พูดอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
ไม่คือเราไม่รู้ว่าคาเฟ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันหรือว่านุกทำคนเดียวอันนี้พี่บริสุทธิ์ใจนะนุกมาใส่ร้ายพี่อย่างนี้ไม่ได้ พี่
ทำไมพ่อเนี่ย
ไม่มันเป็น
ตอบคำถามเลยครับ
พูดได้ว่ามันเป็นธุรกิจของนุ๊กนี่แหละเป็นธุรกิจของนุ๊กแล้วก็เป็นธุรกิจของครอบครัวด้วยตั้งใจว่า
อืม
จะเอาไปเป็นธุรกิจในอนาคต
อืมอืม
หลังจากที่เรา ไม่ได้ทำในตรงนี้แล้ว ก็จะเอาไปเป็นอาชีพเสริมอะไรประมาณนี้ก็จะทำตรงนี้ตลอดแหละไม่ใช่ไม่ทำหรอกก็จะทำตรงนี้ตลอดแล้วก็ จะไปบริหารทำอยู่ตรงนู้นด้วยก็ตั้งใจที่จะ
อืม
เขาเรียกว่าเอามาให้ FC พักผ่อนหย่อนใจ
อืมอืมอืม
อย่างไปเขาก็จะมีเหมือนกันนะ เขาก็ว่าเขาอยากจะทำคาเฟ่เหมือนกันแต่ว่าเขาน่าจะทำอยู่ไกล
มี
ไกลมากอยู่ไหนนะ
จริง
ขั้วโลกเหนือครับขั้วโลกเหนือครับขั้วโลกเหนือครับ
ต้องรอดู
น้องปาย น้องปายช่วยพี่หน่อยเถอะพี่เหนื่อยกับนุกคนเดียวพี่พอแล้วน้องปายช่วยพี่หน่อย น้องปายช่วยพี่หน่อย
ไปเขาจะทำเป็นคาเฟ่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่ได้ทำคาเฟ่แบบเป็นบ่อน้ำแบบอะไรแบบของนุกแบบใหญ่ของนุกของปายเขาจะทำเป็นแบบกระทัดรัดแล้วก็
อืม อืม
ใช่
อาศัยเขาเรียกว่าอาศัยวิวมากกว่าของปายก็จะเสพวิวมาก
เอ๊ะ แปลกแปลกจังเลยครับเป็นคาเฟ่ของปายแต่ว่านุกตอบแทนหมดเลยพี่ คือพี่งงอ่ะคือพี่ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอบแทนเขาทำไม
นี่งงอ่ะ
เขาก็หัวต้นผมก็ไม่มีอะไรจะตอบเลย
งง ไม่แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆมันไม่แปลกหรอกเนาะเพราะว่าทั้งคู่มีอะไรก็ปรึกษากันคุยกันตลอดถูกไหมครับ
ใช่ปรึกษาครับปรึกษากันตลอด